ตำรวจภูธรจังหวัดลำปางค่ะแถลงข่าวการจับกุมและขยายผลคดียาเสพติดรายสำคัญพร้อมของกลางไอซ์ 100 กิโลกรัม ที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางพลตำรวจโทกฤษฐาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมด้วยนายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพลตำรวจตรีภูมิปัญญา ขออภัยค่ะพลตำรวจตรีภูมิปัญญานวตระกูลพิสูจน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางพลตรีวิชาญศรีภัทรางกูลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 ทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญของกลางไอซ์ 100 กิโลกรัมที่ด่านตรวจยาเสพติดศพปราบอำเภอศพปราบจังหวัดลำปาง
เมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ตำรวจภูธรสบปราบได้รับแจ้งว่าจะมีกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจำนวนมาก ต้นทางค่ะจากจังหวัดลำพูน ผ่านอำเภอสบปราบจังหวัดลำปาง โดยพบว่ามีรถบรรทุกเทรลเลอร์ 22 ล้อ สีขาว ทะเบียนเชียงใหม่ค่ะ ลักษณะตรงกับที่ได้รับ จึงขอตรวจค้นรถดังกล่าว พบนายดำรงค่ะอายุ 38 ปี ภูมิลำเนาจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้ขับขี่รถ ท่าทางมีพิรุธ มือสั่น จึงตรวจค้นบนรถค่ะพบยาบ้าจำนวน 5 เม็ด และเมื่อตรวจค้นอย่างละเอียดค่ะพบไอซ์จำนวน 8 กระสอบจำนวน 100 ก้อน น้ำหนักค่ะรวมประมาณ 100 กิโลกรัม จึงจับกุมนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
เจ้าหน้า